สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนมาของส่วนจ้ะพี่จ๋าแพรวาแกงสายบัวค่ะแกงสายบัวใส่น้ำปลาร้าใส่ ปลาดุกทอดให้มันจ้ะปลาดุกแพรวาเฮ็ดอย่างดิบดีเด้อค่ะล้างจนว่าเนาะ แกงแบบลาวๆเด้อค่ะแกงใส่ผักอีตู่หอมๆค่ะ ไปกินนำพ่อใหญ่เด้อเนาะค่ะเนาะ จ้ะพี่น้องจานนี่ แกงตักมาเรียบร้อยมีต้มเค็มขาหมูพร้อมค่ะ เอากินกินค่ะมีต้มเค็มขาหมูพอสวัสดีพี่น้องเนี่ย
สวัสดีครับกินข้าวด้วยกันด้วยครับเด้อ
แกงหยัง แล้วก็ไอ้ต้มเค็มหมูค่ะหรือว่าขาหมูนั่นเองค่ะมาค่ะบ่ไรห้างตั้งกล้องกินได้แล้วค่ะเนาะลุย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 เลยเอากินเลย ตั้งกล้องกินเลยค่ะ หมูนะคะมากินกับแพรวาได้อพี่น้องเด้อมาค่ะ นี่ค่ะแซ่บๆค่ะ กินด้วยกันจ้า แซ่บไหมพอ ต้มเค็มค่ะ พี่ว่ากินข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องจ้า นี่ผลไม้พร้อมจ้ะพี่น้องจ้าแคนตาลูปค่ะซื้อมาวัดนะคะ ที่ว่าตลาดค่ะหวานดีดีค่ะแคนตาลูปค่ะ อันนี้เขาเรียกช้อนกลาง อันนี้เขาเรียกเนื้อ ปลา นี่ สดค่ะ อร่อยเค็มไหม เค็มไหมพอดี
จักแล้ว
เค็มเนี่ย มันจะเปรี้ยว ว่าแกงไม่ใส่น้ำตาล แกงเรา มันต้องใส่น้ำตาลเนาะ เอาไหม
แม่ไม่รู้
ก็ดีใช่ไหม หวาน โอ้ยมันหวานเนาะ จับมันค่ะ สดตั้งจับหา ตอนป่านครับ ตอนป่านนะ
ไป
ปลาทูปลาลูกทอด ทอดอย่างดีเลย
ไป
เมื่อเขา ขึ้นง่วงแห้ง แล้วบ่ตอบคอมเมนต์แล้วยังบ่รู้ ออก ของไงของซ้ำเนี่ย
ของสามบอก
ของซ้ำมันแต่เขาได้ล่ะ
โอ้ย
สาวของสามจะมาของสี่หรือเปล่า
ครับแล้ว
ของสี่หรือของเจ็ด
เออตั้งแต่ของเจ็ดมั้ง
กินของมาของรองนะ โรคกระเพาะ ก็ได้หยอด
ที่สูงเจ็ดเนี่ย ไฟคือไม่ตกเดี๋ยวนี้เนาะ เขามาเปลี่ยนใหม่แล้ววะ
จ้ะ
ตอนนั้นมันตกกิน เขาจะเฮ็ดแหละเขาว่า
แม่นตัว ตอนนั้นตกคักเกิดพร้อมกัน
มีไปได้ที
ไม่เห็นตกอ่ะ
ยังเขามาทำใหม่แล้วยังเก่งไปเลยเนาะ เขารู้แล้ว ห้องสามห้องสุดท้าย
ห้องสามหรือห้องสี่ มันยังให้เขามันขอขึ้นมาห้องสาม ห้องสี่หรือเปล่าเขายังออกไปอะ
ห้องสี่เพราะถ้าเขา ยิงมา เห็นว่า
กะ อ๋ออิ่ม มันไปเห็ดนั่น ใส่น้ำตาลเอา ไปเป็นยังจะบุบบับบุบบับ
แหม
ว่าตกตกคือเก่ามัน
ถ่วงไม่ได้ ถ่วงกระตุกเลย
ตัวมันก็เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหม เปิดอันนี้กินก่อนเนี่ย
โอ้ย
เอาเปิดแค่ตะลุกกินก่อน เอามาเสร็จฮะ ใจพี่น้องใจคลิปนี้ขอจบไปเพียงซ้ำนี้ ขอจบไปเพียงซ้ำนี้แล้วพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ค่ะกดติดตามกดกระดิ่งเอาพอ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย กินมาแค่ตะลุกต่อค่ะพี่น้องจ๋ากดไลค์ย้อนจะได้เพิ่มขึ้นค่ะ